โรงเรียนบ้านดอนแดง ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน โดยมีนายจำรัดวังคหาสเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไปอยู่ต่างจังหวัด นักเรียนอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งมีฐานะยากจน ส่งผลให้เกิดภาวะทุพโภชนาการในนักเรียนเป็นจำนวนมาก โรงเรียนบ้านดอนแดงจึงจัดให้มีกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดี และได้ดำเนินการตามมาตรฐานโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ ตามมาตรฐาน ห้า ด้าน ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านบริหารจัดการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการประชุมวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของผู้เรียน และจัดทำแผนปฏิบัติการ โครงการพัฒนาอาหารกลางวัน นำโครงการสู่การปฏิบัติ โดยกำหนดผู้รับผิดชอบดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานและเป้าหมายการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการส่งเสริมให้คณะครู บุคลากรผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงนักเรียนทุกคน มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการอาหารกลางวัน ที่ถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบัน กำหนดเมนูอาหารที่สามารถแสดงถึงคุณภาพอาหาร สารอาหารที่ครบถ้วนตามหลักโภชนาการ และจัดซื้อที่โปร่งใสครบถ้วนถูกต้อง ตัวชี้วัดที่สอง มีระบบการบริหารการเงินและสินทรัพย์โครงการอาหารกลางวันที่มีประสิทธิภาพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่การเงิน ตามระเบียบของทางราชการกำหนด ออกใบเสร็จหรือใบสำคัญรับเงินทุกครั้ง อย่างถูกต้องเมื่อมีการเบิกจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน การรายงานเงินคงเหลือได้ดำเนินการเป็นประจำทุกวัน มีการจัดซื้อวัสดุเพื่อบริโภคตามโปรแกรมไทยสกูลัน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับอาหารกลางวัน มีการจัดจ้างแม่ครัวตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด และมีการรายงานการใช้จ่ายเงินในโครงการอาหารกลางวัน ทั้งรายวันและรายเดือนตามลำดับ ตัวชี้วัดที่สาม โรงเรียนบ้านดอนแดงดำเนินกิจกรรมโครงการอาหารกลางวันด้วยความโปร่งใส มีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานอาหารกลางวัน โดยคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน มีการสรุปรายงานผลการนิเทศกำกับและติดตาม แล้วนำผลไปปรับปรุงและพัฒนางานโครงการอาหารกลางวันอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สี่ มีการพัฒนาบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องด้านอาหารกลางวัน โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมอบรมพัฒนาตนเอง กิจกรรมการศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การดำเนินงานอาหารกลางวัน มีการรายงานผล การพัฒนาของบุคลากรผู้เข้าอบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขยายผลการดำเนินงานให้กับผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ
มาตรฐานที่สอง ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนแดง มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เกี่ยวกับการดำเนินงานอาหารกลางวัน โดยครูผู้สอนนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ด้านทฤษฎี การฝึกทำใบงาน การเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง Active Learning จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและนอกโรงเรียน ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่อผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อนำผลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านดอนแดง มีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เช่น จัดการเรียนการสอนผ่านกิจกรรมโครงงานอาชีพ โครงงานคุณธรรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมสวนเกษตร กิจกรรมทำนา คณะครูโรงเรียนบ้านดอนแดง มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน การจัดกิจกรรมต่างๆ ต่อผู้บริหารสถานศึกษา และนำผลมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาหลักสูตร หรือหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่สอง โรงเรียนบ้านดอนแดง มีเนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่ จึงมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพียงพอให้นักเรียนได้ลงมือฝึกปฏิบัติจริง ฝึกทักษะชีวิต บูรณาการกับงานอาหารกลางวัน ผ่านกิจกรรมโครงงานต่างๆที่หลากหลาย เช่น แปลงทำนา แปลงเกษตร สวนไผ่กิมซุง บ่อเลี้ยงปลา คอกหมู เล้าไก่ เป็นต้น จึงมีผลผลิตทางการเกษตรหมุนเวียนในการดำเนินงานอาหารกลางวัน กิจกรรมต่างๆ ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการผลผลิต ผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน ก่อนเข้าสู่การดำเนินงานอาหารกลางวัน ตัวชี้วัดที่สาม โรงเรียนบ้านดอนแดง มีการจัดการเรียนการสอนนักเรียน ผ่านกิจกรรมโครงงาน โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียน และประสบการณ์จริง จากแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ภายในโรงเรียนเป็นหลัก เพื่อให้นักเรียนมีองค์ความรู้ ทักษะ กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานอาหารกลางวัน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านดอนแดง มีผลงานนวัตกรรม ที่นำมาใช้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ตามหลักธรรมไตรสิกขา และหลักธรรมอริยสัจสี่ มาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆของนักเรียน โรงเรียนบ้านดอนแดง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน เด็กนักเรียนทุกคน รับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้การดำเนินงานด้านอาหารกลางวัน โดยเน้นเรื่องกระบวนการผลิตอาหาร เริ่มตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบของอาหาร จนถึงเป็นอาหารพร้อมรับประทาน และประโยชน์ทางโภชนาการของอาหาร มาตรฐานที่สาม ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนแดง มีข้อมูลภาวะโภชนาการนักเรียน ในภาพรวมของแต่ละชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมีข้อมูลภาพรวมในระดับโรงเรียน มีการนำข้อมูลมาคัดกรองภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน การชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง การคำนวณผลการเจริญเติบโตของนักเรียน มีการสรุปข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนการดำเนินงาน ตลอดจนการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน ตัวชี้วัดที่สอง มีการสำรวจรายการอาหารตามความต้องการรับประทานอาหารของนักเรียน แล้วนำมาประชุมร่วมกันทั้งคณะครู และกรรมการบริหารโครงการอาหารกลางวัน เพื่อวางแผนการจัดทำรายการอาหาร มีการตรวจสอบรายการอาหาร และวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการประกอบอาหาร จากโปรแกรม Thai School Lunch มีการหมุนเวียนรายการอาหารอย่างหลากหลาย และมีป้ายประชาสัมพันธ์รายการอาหารไว้ให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบอย่างชัดเจน ตัวชี้วัดที่สาม มีโรงอาหารขนาดเหมาะสมเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ได้รับการตรวจสอบมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารที่ดี โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผ่านมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารจำนวน ยี่สิบเก้า ข้อ ตามข้อกำหนดของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ตัวชี้วัดที่สี่ มีการจัดบริการอาหารกลางวันให้กับนักเรียนอย่างทั่วถึง และเพียงพอ มีคำสั่งมอบหมายงานชัดเจน มีการจัดบริการน้ำดื่มให้นักเรียน สอง จุด และมีปริมาณเพียงพอ มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข มาตรฐานที่สี่ ด้านการมีส่วนร่วม เครือข่าย ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีภาคีเครือข่ายสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน ทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น ได้รับทุนอาหารกลางวัน จากพระอาจารย์วัดป่าดงโขง ได้รับทุนการศึกษาจากสถานีอนามัยบ้านดอนแดง ได้รับทุนการศึกษาจากผู้ปกครองนักเรียน ได้รับทุนการศึกษาจากคณะกรรมการสถานศึกษา ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิร่วมกตัญญู ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนในการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่สอง มีการระดมความคิดและการมีส่วนร่วมจากชุมชนผู้ปกครองนักเรียน โดยวิทยากรที่มีความรู้ด้านการเกษตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน โดยมีกิจกรรมที่เชิญวิทยากรมาให้ความรู้ทั้งสิ้นจำนวน หก กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง การทำนาข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ สอง การปลูกผักในบ่อซีเมนต์ สาม การเลี้ยงไก่พันไข่ สี่ การปลูกผักสวนครัว ห้า การปลูกมันสำปะหลัง หก การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ตัวชี้วัดที่สาม มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในหลายรูปแบบเช่น ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน จัดทำแผ่นพับประชาสัมพันธ์แจกผู้ปกครอง มาตรฐานที่ห้า ด้านผลผลิตผลลัพธ์ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ภาวะทุพโภชนาการตามเกณฑ์ จากการคัดกรองนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก หาข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียน ก่อนการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน พบว่านักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการจำนวน ยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดหก ของนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ตัวชี้วัดที่สอง ผลการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน เมื่อโรงเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวันแล้ว พบว่านักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการลดลงเหลือ ห้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสี่หก ของนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน จากผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันตามมาตรฐานทั้ง ห้า ด้านอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านดอนแดง สามารถแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนได้ทุกด้าน ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี เหมาะสมตามช่วงวัย และด้วยความตระหนักในคุณค่าของนักเรียน ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญยิ่งของบ้านเมืองโรงเรียนบ้านดอนแดง จึงมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียน ทั้งด้านความรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสุขภาวะที่ดีของนักเรียนทุกคน